สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพูดเรื่อง การภาคีของซาฮะและหลักฮะ แบบคร่าวๆสั้นๆแล้วอาจจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเป็นระยะนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกแล้ว ก็เลยเล่าสู่กันฟังนิดนึงพอดีผมไปคอมเมนต์ ในบ้านดำของด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่คุยกับดาราท่านหนึ่ง เขาเขา collab ทำคลิปร่วมกันนะครับเขาพูดถึงเรื่อง คนปีหมากับคนปีเถาะมัน ภาคีกันนะครับ แล้วผมก็เลยเห็นนะผมก็เป็นแฟนคลับเขาเขาชอบพูดเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็ผมก็ชอบเรื่องที่ ดาราคนนี้ก็ทำคอนเทนต์ด็อกเตอร์ผู้ชอบพูดประวัติศาสตร์เราก็ชอบ ดาราคนนี้ชอบทำคอนเทนต์เรื่องอาหารผมก็ชอบกินผมก็ดูพอดีมาคู่กันผมก็เลยไปคอมเมนต์เลยบอกว่าอ๋อไอแบบกระต่ายกับจอเนี่ยเขาเรียกว่าหลักฮะ ส่วน ส่วนแพะกระต่ายหมูเขาเรียกซาฮะนะครับ ไหเบ้าบี่เรียกซาฮะ สุกเบ้าเรียกหลักฮะ ไหเบ้าบี่แพะกระต่ายหมูภาคีได้ธาตุไม้ หมากับกระต่ายภาคีได้ไฟนะครับ ส่วนแพะกระต่ายได้ปั้วฮะคือครึ่งภาคีกระต่ายกับหมูได้ครึ่งภาคีผมก็ไปคอมเมนต์ว่าซาฮะ โอ้ ถ้าทางวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆสนใจนะครับก็มากดไลค์ กดไลค์ใต้คอมเมนต์ผมในบ้านดำเนี่ยประมาณพันกว่าแน่ โอ้กดไลค์ทั้งพันกว่า ผมก็ถูกตั้งคำถามมาว่า แล้วลิงลิงกับเสือล่ะคะชงสิครับ หมูกับงูล่ะครับชงสิครับนะฮะกระต่ายกับละกาเป็นยังไงชงสิครับนอกจาก คำว่าชงนะครับทุกท่านฟังไหมนะ คำว่าชงคือชงตรงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าชงคือชงตรงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มีคำว่าชงร้อยชงเจ็ดห้าชงห้าสิบชงยี่สิบห้าอันนั้นมโนเพี้ยน เพอเจอร์ เขาเรียกชงเฮงไห่ผัว ชงต่อมาคือเฮง ต่อมาคือไห่ ต่อมาคือผัวนะครับ ให้ร้ายกัน นะแตกแยกกันและอ่าอีกอันหนึ่งก็คือ ไม่ลงรอยกันนะคือมันล้วนแล้วแต่ไม่ดีแต่มันความไม่ดีมันน้อยลงน้อยลง ผมก็บอกว่า ผมก็ตอบคำถามหลายคนที่ที่เข้ามาถามใต้คอมเมนต์ผมนะผมก็บอกว่าอย่าไปคิดมาก ผมกับพ่อผมเนี่ยพ่อผมเลี้ยงโตเนี่ยพ่อผมก็ปีชงกับผม ผมกับภรรยาที่สุดที่รักของผมเนี่ย ก็ชงกันใช่ไหมอยู่กันจนลูกโตคือมันแค่ ปีชง มันแค่ปีชงผมจะบอกให้นะ สิ่งที่พวกคุณต้องกลัว คืออะไรคือ ปีเกิดของคุณ ไปชง วันเกิดของผัวคุณหรือเมียคุณ และปีเกิดของผัวคุณหรือเมียคุณมาชงวันเกิดของคุณ อันเนี้ย มันไม่ใช่แค่ทะเลาะกัน มันไปทั้งครอบครัวเลย ครอบครัวของวงตระกูลคุณนึกออกหรือเปล่า ปีเกิดของคุณ ปีเกิดของผัวหรือเมียคุณชงวันเกิดของคุณ ปีปีเกิดของผัวหรือเมียคุณชงวันเกิดของคุณคือมันชงไขว้เป็นตัว เอ็กซ์ อะนะไอ้แบบเนี้ยไม่เชื่อลองดู ไม่เชื่อลองดูนะครับใครตั้งดวงเป็นลองตั้งแบบนี้ดู นะมันไม่ได้ทะเลาะกันแค่คู่คู่คู่ผัวตัวเมีย นะแม่งทะเลาะทั้งโคตร มันชงไขว้อย่างนี้เลย เอา อาจารย์ท่านไหนว่าไม่จริง อาจารย์ท่านไหนว่าไม่จริงท่านมีประสบการณ์หรือไม่เอาอย่างนี้ดีกว่า เออ ไม่รู้อะไรติดมือนะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปประมาณนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วคอยติดตามนะสวัสดีครับ